ซื้อหน้าตู้ได้เมื่อกี้หน้าร้านนี่ แต่ผมดูผิวพรรณดีนะดูแท้นะแต่ไม่ได้แกะดิ
ลองแกะดูสิครับอยากรู้
โอ้โหใส่ตลับเพชรมาเลยนะดูนะตลับเพชรมาเลย เห็นไหมเห็นชัดไหม ตลับเพชรมาเลย
รุนแรงซะด้วย
ระเบิดเลยแล้วกัน
จัดการ
ราคาเข้าหูนะฟอร์มนี้ผมว่าต้องมีเจ็ดแปดแสนได้นะราคาเข้าหูดูดิจะโดนหรือยังไงแต่ผมดูแท้นะผมดูแท้ ก็เลยจ่ายตังค์ไปแล้วไม่เป็นไรก็ถือว่าเราประมาทนะถือว่าเราประมาทอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญก็แนะนำเลยนะครับไม่ควรเสี่ยงนะครับถ้าไม่ชำนาญนะ
ราคาสูง
เพราะราคาสูงด้วยนะครับนี่แกะออกมานะครับแต่ว่าแต่ไม่ใช่หรอกเขาเลี่ยมตลับมามันก็มองเห็นคือง่ายว่าความชำนาญก็พอมีเราพอดูได้พอดูเป็นอยู่แล้ว หนึ่งเนี่ยคือคือพลาสติกหรือกรอบเนี่ย มันมันห่างอยู่แล้วพี่พอได้ดูจุดจุดจ่ายตังค์ได้ดูบ้างได้ดูแบบไอ้นี่อยู่นะพอแดงนะก็จะมีบ้างตรงบ่าตรงหูเหรียญนะครับพอได้เราดูส่องเห็นอยู่นะครับแต่ว่าจะเอาชัวร์ๆเลยคือผมจะแกะกรอบเลยแล้วกันนะผมมั่นใจ เผื่อเราไปขายลูกค้าจะให้ลูกค้าได้แบบ อ่ะงัดไปเลยแล้วกันนี่แกะให้ดูเลย แกะให้ดูเลย การแกะนี่แกะไม่ได้ยากหรอกครับ เราต้องมีอุปกรณ์ให้ครบ เราค่อยมาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงแต่จริงๆอ่ะดูแล้วดูดูคร่าวๆแล้วแท้นะครับดูคร่าวๆแล้วแท้นะ เนี่ยมันมันแกะนี่หรอก
เยี่ยมมาหน่อย
อืม
ใจเย็นใจเย็น
มือสั้นเลยเนี่ย แกะพระหลัก แกะพระหลัก หลายแสน จริงๆก็หลุดแล้วแหละครับนี่ เราก็ต้องค่อยๆ สำคัญเลยเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าถ้าพลาด ก็อาจจะเสียหายได้ นะครับ นะครับ ลุยไป ลุยกันไป โอ้โห เขาเลี่ยมหนาจริงนะ
หนาหนา ระวังโดน
ไม่โดนไม่โดนออกมา เราจะแกะออกอย่างนี้นะครับอย่าไม่ให้โดนเราจะไม่ให้โดนเนื้อพระเป็นอันเด็ดขาดเลยนะฮะ อ่าเราจะไม่ให้โดนเนื้อพระเป็นอันเด็ดขาด นะครับ นะค่อยๆแกะไป ค่อยๆแกะไป แกะไปเรื่อยๆมันต้องค่อยๆนะมันทำแบบนี้ไม่ได้นะ นะ ต้องค่อยๆทำไป นี่กำลังจะหลุดแล้วกำลังจะหลุดแล้ว กำลังจะหลุดแล้วกำลังจะหลุดแล้ว อ้าว อ้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ข้างออกมาแล้วขอบข้างมาแล้ว
เอาละเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ดูหัวเหรียญกันนะเฮ้ยยังมาติดหัวเหรียญอีก อะไรวะเนี่ย หัวเหรียญแป๊บหนึ่งนะหัวเหรียญนะ นะครับ เออติดหัวเหรียญเฉยวะทำไง
ไฟลน
อ๋อมีบ้างมีบ้างอ๋อดูง่ายนะอย่างเงี้ยนี่เห็นละเห็นบ้างอยู่เห็นบ้างอยู่ นี่จะเห็นบ้างนะครับเดี๋ยวให้ส่องให้ดูอีกที นะครับก็แดงนี่ก็จะดูอยู่ประมาณ สามถึงสี่ จุดนะเท่าที่ผมดูนะจากสำหรับผมนะ นี่ตรงนี้จะมีบ่าตั้งขึ้นนะครับนี่มีบ่าตั้งขึ้น อืมเป็นบ่าเลย นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ แท้นะพี่นะงี้แท้แท้นับหนึ่งเลยนะครับแล้วตรงใบหูนะครับจะต้องมีเส้นลึกๆอยู่นะครับนี่ เส้น ใบหูนะครับนี่ มีเส้นขนแมวขีด โอเคเดี๋ยวผมแกะให้ก็สรุปว่าแกะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อนนะครับแท้นะครับแท้นะครับโอเคนะครับ โอ้แกะแล้ว ถือว่า